นมัสการครับปู่
อาจจะเริ่มทำ โอ้ย กำลังพักผ่อนอยู่มาจังได๋
โอ้ยมาตามเอาเลขปูนแล้วเลขไทย อ่าวันที่สิบหกนี่งวดวันที่สิบหกนี่ยังบ่ได้ของปูอยู่ก็เลยมาตาม
เอา เอาตามอยากได้เอา
ครับ
เอาตามแนวทางเอาโชคมันละ
ครับ แต่เดี๋ยวก่อนปูคือคือได้ยินข่าวว่า อันนี้มี เอฟ ซี โทรมาเอาน้อยถือไกลคนแล้วติ
โอ้ก็โทรมาหลายอยู่ว่ากันเถือกอยู่ต้นว่านนี่
โอ
ยองบางกั้นอยู่ว่านนี่ เออมื้อนี้ก็ปล่อยคือเก่า
โอ
มื้อวานมื้อ้ก่อน ซุ่มไทล่ะ ว่าพากันถือผู้ละ ข้าวสามสิบบาทบ่ได้ซื้อหลายบ่ถือหลายว่าซั่นเพราะมันบ่มันบ่คักใจปู่โทรมาปู่ก็เลยบอกเดาไป
โอ้ โอ
ว่ากัน้ซื้อ เอามื้อนี้ตอนนี้ก็ ว่าตอนแรกบ่มันถือว่าบ่
แม่นตอนแรงทั้งเล่าวทั้งน้อย
เด้อ เด้อจากได้ก็โทรมาเอาตัวลูกหลานผู้ติดตามคลิปปู่ก็ให้คือเก่า
ครับ
ให้มันเบิดทุกอย่างเลยมันนี่ตีนมือมือมันหลายอย่างโพดเออกำลัง
ครับ
เออบ่รับบ่ได้นอนเพราะว่าภาวนาให้ลูกหลานได้
ครับ
เลขใหญ่ก็ผิดพลาดไป เลขน้อยห้าน้อยเออผู้ใดเมื่อวานเมื่อก่อนสองสามมื้อก็ ไหว้สาธุลูกหลาน ปู่ก็เลยว่า บ่ต้องโทรบ่ต้องโอนมาดอกว่าจะใส่คนลูกหลานว่าจังซี่แม่นบ่
โอ้
เออปู่บ่นั่นดอกเออปู่โปรดปู่ผาย
ครับ
ปู่คือดีแท้ว่าซั่นว่าเอ้าดีบ่ดีแล้วแต่สิเดี๋ยวตนซากพิจารณา
ครับ
ปู่ก็ว่าจังซี่เออ ปู่ก็ว่าจังซี่เท่าใดว่าซั่นเนาะ
อืม ครับ
เออ เศร้าบาทที่ได้หลายปานใดแม่นบ่มันก็ส่ำนั้นแล้วเออไว้สาลูกหลาน
ครับ
เออยามขอปู่ก็ขออยู่
เอา ครับ
เออยามบ่ขอปู่ก็ไว้ซะก่อนก็ปู่ก็ว่าจังซี่ล่ะแต่ใดนิสัยมาเป็นจังซี่ล่ะ เออก็มันได้เหลือตีนเหลือมือจังค่อยซอยผู้ละเล็กละน้อยมาจังซี่นะ
ครับปู
เอาไว้ว่าเอออย่างเดียวเอาอย่างเดียวก็บ่ได้ว่า เออห้าน้อยก็โทรมามันบ่สามารถสิบอกว่าสิสับสนกัน
แมน
แม่นบ่ล่ะ
แมน
แล้วก็ฝากบุญ
บุญนำโชค
เอ่อ ฝากไปในสายสายของเฮา เอ่อสายลูกสายหลานที่ศรัทธาปู่นี่ก็เอาส่งไปเอาเฮ็ดไป
ครับ
เอาโทรมา
เอาเป็นว่าขั้นขั้นอยากได้น้อยกับเล่าโทรมาหาขอปูส่วนตัวรถ
ห้าน้อย น้อยก็แล้วโทร โทรตัวตัวเลยโทรมา
ครับ
อันนี้ลูกหลานที่สับสน
ครับแมนแมน
อ่าคือว่า สิบหกนี่ที่สิฮอดนี่คือปู่เนรมิตได้แล้ว
เอา
เออคือปู่เนรมิตได้แล้ว เนี่ย ได้ได้แต่มือมันออกลูกหลานเนี่ยได้แต่มันออก จักสิได้บ่ได้เอาว่ากันโลดบ่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เอ่อคันเปลี่ยนแปลงลูกหลานก็โทรมาเอาเบอร์นี้
ครับ
เออแล้วก็บ่ให้หนีบ่ให้ร้าย บ่นึงเทวดานางฟ้ามันตัวปู่
ครับ
บ่ได้โทษปู่เด้อว่าซั่นลูกหลาน ฮัลโหลว่าซั่น มาตัวนี้แน่นอนว่าซั่น
อืม
เออเอาแน่นอนก็สร้างมาหามันมันผ่านไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ปู่บ่ต้องฮัลโหลนี่ ลูกหลานใส่รถ
ครับ
สิบห้า สองแปด สองศูนย์เอ่อศูนย์สี่
ครับ
เอ่อห้าหนึ่งเอ่อเจ็ดหนึ่งห้า
อืม
สี่แปดสอง
ครับ
หกศูนย์สี่ล่างเม็ดเดียว
โอ้
นะครับ
อืม
เลขปริศนาผีบางบทสี่แปดแปดสี่ วันหนึ่งมันออกเก้าสี่มันบ่
ครับ
ปูเอาไว้ปูละแต้ม
ครับ
ทางมันเนี่ย เลขปริศนาผีบางบทมาบอกแปดสี่สี่แปดวันหนึ่งนี่เก้าสามเม็ดเดียวลูกหลานไม่ต้องเสียใจแต้มเดียว
ครับ
วันหนึ่งนี่ปูให้เก้าสาม เออ ห้า เก้าสาม เออคลิปก้อนที่ถ้วยลูกหลานบอกว่าห้า เก้าสี่ปูมาเน้นปูมาเน้น ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
ลูกหลานอกหักซ้ำสองบ่บัน เอาบุญปัดไม่มาแล้ว ตัวตรงครับเอาเด้อลูกหลานเด้อนี่เด้อเจ็ดหนึ่งห้า
ครับ
แปดสองสี่เออสี่สองแปด เลขผีเลขผีบอก ใน ในคำฝันว่า มันน่าจะมาแปดสี่สี่แปดผีบางบท สี่แปดแปดสี่นี่เม็ดเดียวนะลูกหลาน
ครับ
มันก็คือบ้านคือเมี่ยงพนดอกปูมันดีละภาษาปู่เพชรบอกจังสี่ละ เออ จังสี่ ปานี้ ล่างนะครับบางเด้อลูกหลานเด้อหก
ครับปู
ศูนย์สี่
ครับ
หกประตูได้หกศูนย์สี่นี่คือว่าหกศูนย์ศูนย์หกหกสี่สี่หกศูนย์สี่สี่ศูนย์
โอ้ เอาไปจับให้เบิดแม่นบ่ปู
แม่นอันนี้คือให้แล้วเนี่ยศูนย์สี่ตัวเดียวก็ได้ เอออย่าลืมบักหกเลยที่ใส่ปูบอกลูกหลาน เออเม็ดเดียว คือลางตัวนี้นะ
ครับ
หกประตู หกประตูว่ามันสามตัวเด้อสามศูนย์หกสี่ศูนย์หกศูนย์สี่หกหกศูนย์สี่ว่ามันสั้นเด้หกประตูหกประตูสองตัวเอาเอายังไง
ครับ ครับ
เอาโอ้ยปึกมันหนาปูโทษมากโอ้ยจะมันปึกมันหนาปูเอาสุบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่สุบ่ปึกมันหนาแท้ว่าสันปูว่า
ครับ
เนี่ยปูส่งไปโรงร้านแล้วเนี่ย อันวงกลมนี่มันอีหยังปูบ่ยังว่าอยู่เอา วงกลมก็ก็เล่นเอาแต่ตัววงกลมเนี่ยว่าซั่นดอกโอ้บ่ว่าซั่นคือขีดจังซี่เอ้าจะไปคือเขา
ครับ
เอ่อสิบห้า สอง แปด สองศูนย์สี่ก็เล่นเอาซั่นตัวเนี่ย
ครับ ครับ แม่นปู
อันวงกลมไว้แม่นหยังปูว่าซั่นเพิ่นยังว่าส่งไปลูกหลานเอาวงกลมก็เฮ็ดเอาแต่แม่ว่าซั่นว่าเนาะ
ครับ ครับ
โอ้จ้าจ้าว่าซั่นเอาสามตัวตรงก็เฮ็ดเอาแต่แม่จังว่าจังว่า
วงกลมไว้นี่เพื่อปูให้เล่นสองตัว
คือเรียกให้สองตัว
อ่า
เออ
แต่คันสิเล่นสามตัวเอาเจ็ดไซนี่จังเจ็ด
ก็เป็นไส
เจ็ดหนึ่งห้าจังซี่บ่
แม่นกระบนกับหกประตูก็เฮ็ดเอากันมักเนี่ยครูบาอาจารย์มาจังซี่ครูบาท่านมาจังซี่มันก็เป็นเลขปูคือเก่าก็จับใส่เอาก็ได้บุญน้ำกัน
ครับ อืม ครับ
เออให้เว้าเว้าจังซี่ล่ะมันจังซักโอ้บัดอาจารย์นั่นมาเจ็ดหนึ่งห้าเพิ่นมาสิบเจ็ดเอาแม่นแล้วต้นก็เอาน้ำกันบ่ อันนี้ให้เกียรติครูบาอาจารย์ทุกคน
ครับ
สำนักใดเว้ามาก็สร้างหรือว่าไผก็สร้างครูบาอาจารย์ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ครับ
โอ้มันดังตัวนี้มันเลขปูตัวนี้โอ้จับใส่ก็ได้การเดียวกันนะลูกหลานจะแจ้งบ่
โอ้ยจะแจ้งปู
เพราะมันว่าโอ้ยผู้นั้นดังบ่ได้ว่าเด้อนี่เด้อกันว่าบ่ได้ว่าเนี่ยครูบาอาจารย์ทุกคนปูบ่ได้ว่า มันมีเลขสิบตัวเบิดโลกไปเนี่ย
แม่น มันคือกันมัน
มันคือกันหมายถึงว่าว่าเอาแต่ว่าเว้าได้อยู่จะมาคือของของปู่เด้อมันก็มันก็ว่าบ่ได้เพราะว่ามันมีเท่านี้เด้อปู่เลขสิบตัวนึงเนี่ย
ครับ แมนปูแมนปู
เอากันบ่ออกสิบตัวนี่สิว่านี่ก็ว่าตัวมันบ่ล่ะอันนี้ก็คือปู่
ครับ
เจ็ดสี่แปดห้าสองหนึ่งมันมาแล้วนี่อ้าวมึงรู้มันมาเบิดเด้นี่
ครับ
เอาขั้นบ่ออกอยู่นี่ก็รอเบิ่งตัวนี่แต่มันสิออกตัวใดลูกหลานแม่นบ่
ครับ
อ้าวเจ็ดหนึ่งห้าสองแปดสี่หกศูนย์เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบ่มาสองตัวเลข
อืม
เลขสิบตัวบ่มีสองตัวแม่นบ่
ครับ
มันมีเลขแปดตัวอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเนี่ยมีสองตัวถ้าบ่ออกอยู่นี่เอานี่
อืม
ขึ้นต้นไม้ร้องเพลงเลยนี่ครับบ่ออกแม่นบ่ซั่นมันก็ต้องออกแต่มันมันสิเข้าบ่ล่ะพระอาจารย์
<laughs>
เข้าบ่ปู่อันนี้ก็คือปู่เลี้ยงให้แล้วเนาะ
ครับครับ
เออเอาพิจารณาเบิ่งคันมันบ้าลองเบิ่งได้เล็กน้อยมันก็ได้ เท่าเท่าน้อยมันก็ได้นี่ แต่ว่า ดอก อันฟังเล่าหุ่นได้แล้ว
ฟังเล่าได้แล้ว
ฟังแล้วได้แล้วลูกหลานโทรมาเอามันสิสับสน
เอา นี่เด้อครับ เอฟซี
เนี่ยนี่โทรมาเลยเนี่ยเอาได้สร้างน้ำกันเลย
นี่เด้อเดี๋ยว ชัดเจนว่าเอาเดี๋ยวผมสีทวนหมายเลขให้
อ่า
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เก้าสามเจ็ดหก
อ่า
อ่าศูนย์
ห้าน้อยพิเศษพร้อมพิอ่า
เก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เก้าสามเจ็ดหก ห้าน้อยเล่าห้าน้อยเล่าโทรหาปูโลด
ห้าน้อยเล่าแต่ว่าปูหูจักดอกมีคนโทรมาเลขเล่าให้ปูว่าซั่น เมื่อวานนี่ตัวไปพักกันได้ซ้ำเมื่อวาน
ครับ
ตัวไป อ่า
แต่แต่ส่วนนี้คือไทยเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
ไทยเด้อสิบหกเด้อลูกหลานสิบหกเด้อ
อ่าส่วนนี้คือไทยเด้อแต่หมายถึงว่า
เนี่ยเนี่ยสิบหกเนี่ยสิบหกสิบหกเนี่ย
ครับผม
สิบหกเออ วันที่สิบหกสิฮอดนี้
ครับ
เออ นี่ละมีแต้มเดียวนี่ละ
อืม
แต่ว่าเพิ่นว่านั่นโอ้ตัวนี้เด้อ อย่าบอกคนเด้อว่าซั่นว่าบังมันไว้ว่าซั่นว่าอย่าฟ้าวบอกว่าซั่นว่าผีบังบทว่าบ่บ่บอกมันสิได้สร้างบ่ปูว่าจังซี่
สี่แปดเนี่ย
แม่นปูว่าจังซี่มา
อ้าวบาทนี่
บางหนึ่งมันเก้าสีว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออเก้าสี เนี่ย บาดนี้เอาตัวนี้เด้อว่าซั่นว่าปั๊บแม่นน่ะเด่น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับปู
เออ อย่าลืมเด้อแต้มเดียวเด้อเด่น เอาแปดได้เนี่ยเอาขึ้นได้ไหมวัน
ครับ
โอ้ยมันได้มาตัวเก่าอยู่ต้นว่าที่ว่าเด่นเนี่ย้
โอ
ฟังคักๆมาตัวเก่าอยู่แล้วที่ว่าเด่นแต้มเดียวว่างหันเพชรพลาดเด้อลูกหลานเด้อ อ่าอย่าโทษปู่อย่าว่าให้ปู่อยากได้เฮ็ดจังไดลูกหลานมันบ่ได้ ลางเที่ยมันก็ผิดพลาดไปแต้มเดียวนึงอย่าเสียใจ บางนึงนี่ เก้าสี่มันออกเก้าสาม
ครับ
เออมันออกเก้าสามมันออกเก้าสี่คันว่าห้าแปดเพิ่นก็เต็มเบิดประเทศไทย คันว่านี่ก็เต็มเบิดปัดเพียกให้มันบัดลบเฮาแต้มเดียว
อืม ครับ เลขอันนั้นปูกับเฉียดแต้มเดียวได้เลขสามตัวนะ
แมน
เกือบสามตัวแตก
แมน ปู่ว่ามันหนักใจเทวดามันบอกว่า ห้าเก้าเจ็ดว่าซั่นโอ้เก้าเจ็ดก็เพิ่นก็ดังมาพวกเตี้ยบาท
อืม
เขาฮู้อยู่เด้ว่าโอ้ยออกบ่น้อว่าซั่นว่าว่าโยปูก็จมอยู่ ขั้นบอกไปหลายลูกหลานมันหลายโตเป็นว่าว่านี่
ครับ
นั่นน่ะ เออเท่านั้นล่ะมีเท่านี้เอาจากได้ห้าน้อยก็โทรมาเอาลูกหลานตอนนี้เวลาดีนาทีนี้เดี๋ยวจักหน่อยมันสิว่างแล้วสี่โมงแลงห้าโมงแลงมันจะเริ่มว่าง
ครับ
อาบุญมีก็จะได้สร้างน้ำพอน้ำปูน้ำพอน้ำยาน้ำปูครูบาอาจารย์เด้อ
ครับ
อาลูกหลานทุกคน ปู่ขออนุโมทนาท่านบุญขอให้ลูกหลานมั่งมีสีสุขให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง เออยายลำบากตากรรมเหตุการณ์เหตุงานก็ขอให้เจริญเจริญมีความเจ็บจะได้ความไข้ยายมีพยาธิโรคาหายสั่นตัวแม่นบ่
ครับครับปู่
เอาจังสั่นล่ะสาธุสาธุเด้
สาธุครับปู
อเอาสาธุ
่
เรียกใหญ่เด้อนี่เรียกใหญ่เด้อ
ครับ สาธุครับ